เจาะ น้ำลำปาง สวัสดีครับ มาเจอกับผมช่องเจาะน้ำลำปางครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ
ก่อนอื่นขอสวัสดี FC ทุกคนครับ นี่คือ EP ที่ 3 แล้วนะครับ การติดตามชีวิต6ล้อนะครับ เจาะน้ำบาดาลบ้านที่บ้านทุ่งหงอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ เช้านี้มาเราเจอรังมิ้นนะครับ ซึ่งอยู่กับข้าง บ่อที่เราเจาะนะครับณตอนนี้เช้านี้เราเลยทำการจัดการเก็บกวาดก่อนนะครับ FC คนไหนนะครับ สนใจเกี่ยวกับการเจาะน้ำบาดาลนะครับ เราสอนทำแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ และเทคนิคของช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าหัวการลงท่อการ ซ่อมปั๊มนะครับ ติดตามเราได้ทาง YouTube และ Facebook นะครับ เจาะน้ำลำปางนะครับ TFC เห็นในคลิปนี้นะครับ คือเราจะทำการเจาะอยู่สองรอบนะครับ รอบแรกคือการใช้หัวเล็กในการเจาะนะครับ หัวเล็กของเราจะมีขนาดอยู่ที่
ในทุ่งนามาแล้ว
6-7 นิ้วนะครับ แล้วเราจะทำการถอนก้านทั้งหมดนะครับ
เอ้ย
ขึ้นมาแล้วก็ทำการเจาะ
ติดตามอยู่ชีวิตยูทูบเบอร์
หัวคว้านนะครับ หรือหัวขยายนะครับ ซึ่งมีขนาด ที่ใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้หัวใหญ่ลงเลยทีเดียวนะครับ เจาะช้า ซึ่งการเจาะน้ำวนแบบนี้นะครับ เราจะทำการรักษาน้ำเหนียวนะครับ แต่เราจะไม่ให้เหนียวมากเกินนะครับ ถ้า น้ำเหนียวมากเกินนะครับ หัวที่เราเจาะจะเกิดอาการตันนะครับ เราต้องค่อยๆเจาะลงไปแล้วก็เปลี่ยนน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ เราต้องรักษาหัวไว้นะครับ ถ้าหากเกิดหัวเราตันนะครับ เราต้องเกิดการถอนก้านขึ้นมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ล้างหัวใหม่นะครับ แล้วก็ทำการหย่อนลงไปนะครับ จะทำให้เราเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจึงต้องดูน้ำนะครับ ว่าน้ำเหนียวพอหรือไม่พอหรือว่าเหนียวมากเกินไปนะครับ เราต้องสังเกตดูให้ดีนะครับ หลังจากวันที่ 3 ผ่านไปนะครับ ตอนนี้เราเจาะได้ทั้งหมด 62 เมตรนะครับ ซึ่งเราเจอชั้นน้ำอยู่ที่ 45 เมตรนะครับ แต่ละกองของเรามีความลึกอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ ตอนนี้ที่ FC เห็นดูชั้นทรายนะครับ เราจะมีกองสีขาวๆ1กองครับ ซึ่งชั้นนี้จะเป็นชั้นทรายนะครับ ที่มีน้ำเยอะมากนะครับ ถ้าสำหรับใช้บ้านหลังเดียวนี่ถือว่าสบายมากนะครับ แต่ที่นี่เป็นฟาร์มครับ เราต้องหากองทรายหลายๆกองครับ เพื่อไม่ให้ชั้นน้ำขาดหายไปในวันข้างหน้านะครับ เราจะกันไว้ให้ลูกค้าหมดนะครับ FC คนไหนต้องการแสดงความคิดเห็นนะครับโพสต์ไว้ใต้คลิปและคอมเมนต์ได้ครับ ติดตามเราได้ทาง YouTube และ Facebook ครับ เจาะน้ำลำปางนะครับ ขอบคุณมากครับ